พุ้นน่ะ ป๊าด อยู่ว่าจั่งใด สิบ่ได้ใส่เครนยกพุ้นติ แม่เอ้ย ปลานิล พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย ป๊าด ปลานิล เดี๋ยว เดี๋ยว ตายครับ โอ้ ปากมือจนขาดเบิด โอ้ย เบิ่งเด้อนี่ปลาค่อนี่
นี่ต้องมาเดี๋ยวขึ้นจากปลานี่เด้อ
โอ้ นี่เราจะลงน้ำอยู่นะ
โอ้ นี่เนาะ
โอ้
เลยจะพอนี่แล้วล่ะ
อย่าส่งหายใจ เอ๊ะ เดี๋ยวเทเลย ผมจะไปล้างไหม เปิดน้ำล้างไหม เดี๋ยวลุงหามาก่อนลุง เดี๋ยวหามา
ครับ โอ้ ครับ ทุกคน ทุกคน
ได้หาปลาเอาเลยพุ้นน่ะ เอาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวปลาเขา เอาไปขังไว้บ้านก่อนพี่น้อง บ่ไหวมันสิตาย เสียก ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ หนองหนึ่งครับ บ่ทันได้สูบอยู่ เดี๋ยวหนองนั้นแล้วกัน หนองนี้แล้ว บุญแล้วก็จังวีแล้ว เหลือหนองใหญ่อยู่ครับ โอ้ หนองใหญ่พุ้น โอ้ สูบจักมื้อมันสิบกปูเด้ เอ้ย พุ้น สร้างสูบพุ้นน่ะ ไปก่อน ไปก่อน